มาจ้า มื้อนี้เฮาก็สิพามาเก็บแตงอีกเนาะ เก็บแตง เก็บแตง เบิ่งพี่น้องนี่ ลูกใหญ่คักพี่น้อง นี่ ปลอดสาร 100% จ้ะพี่น้อง อันนี้คือเฮาปลูกกินเองเนาะ นี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ โตๆ พี่น้องเบิ่ง เก็บเลยจ้ะนะ มันพอเก็บแล้ว เอาเด็ดอันนี้ออกเอง ว่าสิเอาขวัญมันนำ บ่ได้ขวัญนี่พี่น้อง ลูกนี่ก็ได้ นี่จ้ะ ปลอดสารพี่น้อง อันนี้เฮาปลูกไว้กินเนาะพี่น้อง เฮาซื้อในมันมาถุงหนึ่งพี่น้อง เฮาปลูกไว้กิน นี่ เมื่อเหลือกินเฮาก็ขาย บ่อยากกินก็ขายพี่น้อง นี่ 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 สดๆ เลยจ้า นี่พี่น้อง แตงเฮาปลอดสาร 100% พี่น้อง เดี๋ยวหน่วยน้อยๆ นี่สิลองเก็บกิน ลูกอันนี้ เดี๋ยวสิลองเก็บกินพี่น้อง ว่ามันปลอดสาร เฮากล้ากินเนาะ โดยที่บ่ต้องล้างก็ได้พี่น้อง เอาหน่วยนี่มันไปจั่งใด มันคือมาจั่งซี้ เอาไปพุ้น ไปพุ้น เออ เอา นี่พี่น้อง ให้มันกิน กินแล้วพี่น้อง หวานกรอบครับพี่น้อง เก็บเลย มันอยู่เก็บ แตงเฮาปลอดสารพิษพี่น้อง เก็บกินสดๆ ได้เลยนี่ บ่ต้องล้างน้ำ อันนี้แตงเฮาปลูกเอง เฮากล้ากินเนาะพี่น้อง แต่ถ้าแตงซื้อมาจากตลาด ต้องล้างน้ำก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ลูกเก็บแล้ว นี่พี่น้อง เบิดลูกละ เอาไปกินกับป่นกับแจ่วเนาะพี่น้อง แซ่บ เบิดแล้ว บักแตงก็เฮาได้เก็บคุมื้อ แต่ว่าได้เทื่อละหกเจ็ดหน่วย บ่ได้หลายพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกบ่หลายเนาะ ปลูกหน่อยเดียว นี่พี่น้อง เฮาปลูกใส่แปลงผักบัวเลย แบบธรรมชาติ บ่มีการตัดต่อคลิปพี่น้อง นี่ นี่ เฮาไปขายก็สี่หน่วย 20 พี่น้อง นี่ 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 แตงเฮาปลูกกินเองเฮา นี่ เก็บใหม่ๆ สดๆ เลยจ้ะ บ้า คือแซ่บแท้พี่น้อง หวานกรอบดี ลองอีกจักหน่วยเป็นหยังล่ะ เดี๋ยวหาหน่วยก่อน หาหน่วยที่มันงอๆ ก่อน นี่พี่น้อง นี่ เอาไปกินกับแจ่วกะปิเนาะพี่น้อง โอ้ย คัก แซ่บพี่น้อง มากินหมากแตงให้พี่น้องเบิ่ง หมากแตงเฮาซื้อมาปลูกถุงหนึ่งพี่น้อง มื้อวานนี้เฮาก็เก็บอยู่ แต่ว่าบ่หลาย มื้อนี้หลายอยู่ เฮาเก็บซุมื้อพี่น้อง แตงเฮาปลูกเอง เฮากล้ากินเนาะ แต่ว่าซื้อมาตามตลาด ล้างน้ำก่อนนะพี่น้องเนาะ เอามากินสดแบบนี้บ่ได้ เพราะว่าตามตลาดเขาฉีดยา นี่จ้ะพี่น้อง เอา สิไปถอนหอมต่อ ลูกค้าสั่งหอม ไปจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง